ครับสวัสดีพี่น้องที่ชมอยู่ที่นี่และก็ที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากธนาคารชาติหรือธนาคาร แห่งประเทศไทย ที่ เป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนที่ทำธุรกรรมทางด้านธนาคารนะครับ วันนี้ธนาคารแห่งชาติ หรือว่าแบงก์ชาติหรือว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มอบหมายหน้าที่ให้ผมได้มาคุยในรูปแบบของหนังตะลุง มาทอล์กโชว์เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องภัยทางการเงินให้พี่น้องได้ระมัดระวังเท่ากับฉีดวัคซีนป้องกัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยทางการเงิน นะครับเอาไว้ให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านเพราะตอนนี้ภัยนี่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ต้องระมัดระวังและอย่าตั้งอยู่ในความประมาท นะครับต้องสร้างภูมิคุ้มกัน ทางด้านการเงินของเราให้มั่นคง นะครับเพราะฉะนั้น ให้ท่านติดตามรับชมและรับฟังทางภาพและเสียง ได้ตั้งแต่บัดนี้ขอบพระคุณธนาคารชาติสำนักงานภาคใต้ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับได้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เชิญท่านติดตามรับชมครับ เรามาร่วมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับการเงินของเรามีความมั่นคง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์กว่าจะหามาได้ต้อง แลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานมาจากความลำบากพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมเป็นเกียรติเป็นอย่างสูง ที่ธนาคารแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยให้เกียรติบรรยาย ในรูปแบบของหนังตะลุงในหัวข้อภัยทางการเงิน มีจากไหนและอย่างไรบ้าง เราขอยกสภากาแฟขึ้นมาสักหนึ่งสถานที่ในหมู่บ้านเล็กๆก็มีนายหนูนุ้ยนายเท่งพร้อมด้วยนายขวัญเมืองก็นั่งสนทนากันในยามเช้าหลังจากดื่มกาแฟทานกาแฟไปเรียบร้อยสนทนาเรื่องอะไรท่านติดตามจากเราชาวคณะตั้งแต่บัดนี้ครับ โอ้แล้วมายามเช้า หนุ่ยนะ เราได้เข้าแล้วมาพบ มารุงเจ้าทั้งสามบ่าวข้ามาพบได้ประสบคุยกัน แล้วให้อันซะ เพราะเงินทองมันก็ยาก สุดลำบากกว่าจะได้มาเจรจาป้องกันมาหันตะไป ไปทางการเงินเราจะกรณีได้ทราบจะกลาไปถึงมิตรญาติหนังประกาศแล้วปลาใจ ทำงานอยู่ทุกเมื่อแล้วต่างเอื้อไกลกันนะได้ ตึงเล็กน้อยค่อยๆออม กินข้าวแควเสร็จแล้วเราแลกเรื่องที่มีประโยชน์กันมั่งนู่นนะ เพราะเนื่องจากว่าเจ้าเจ้านี่คนนี้ออกทำงานกันแล้วคนนี้ต่อโซ่ชีวิต เขาบอกว่าเงินทอง หายากเต็มที่ พอหายากแล้วเราต้องรู้จักประหยัดในการใช้จ่าย มันบ้านกูโลกอดมึงคิดแล้ว บ้านสู้แข่งไรวันนี้ว่าเจ้าคอยสู้นะ มันเราก็มาไม่เรื่องพวกจำกินกันโยได้ บ้านสู้เมืองแข่งไรวันนี้
แกงแกงเอ็ดแกงครับที่มันพอดีได้เอ็ดแกง
ตำพลือได้เฮ็ดแกรง
ดักกัดครับ
เฮ็ดแกรงปอบมึงดักกัดหนู
ตำเพื่อนก้อนยางลอยมาติดวันที่ตำเพื่อไหม สองก้อนได้ตีคงมากินแหล่สุดยอด
พอได้กิน
ครับ
นี่พูดถึงเรื่องเราที่คนจนบางทีไปทางการเงินมันตกลอกหน่อยแต่สำหรับคนที่พอโยพอมีมีเงินทองนี่ระวังให้ดีตกลอก ดีเออเห็นจ้าวันคนมึงไปอบรมกับธนาคารชาติที่เขามาอบรมให้ประชาชนได้รู้เกี่ยวกับไปทางการเงิน ก็อบรมอะไรเต็มหน้าต้นใจมาถึงลองลาวกูกวางเลย คือตอนนี้ไปทางการเงินมันรุนแรงแล้วมาได้หลายทาง แต่แรกจะมาถ้าโจรนี่มาลักเบี้ยหรือมาปล้นเราปล้นเอาหัวเอาควายเอากล้องที่มีเอ่อขามีจับจิ้นของเราตั้งเม็ดแต่แรกมันต้องมาตั้งรถหรือไม่ก็มาตั้งเรือ หรือไม่ก็เดินมาว่างอีมาตึงเราโรได้หลังทีแต่เตรียมโยโจรนั้นมันปล้นต่างอากาศมันมาต่างอากาศ โจรมันบินมา อ้าว มันนี่บินมาพลุ่มนกกุ้มหลัก แต่มันมาต่างอากาศ ก็เรียกว่ายุคสมัยนี้การสื่อสารมันรวดเร็ว การปล้นปล้นกันได้ไงปล้นเบียร์กันยุคสมัยนี้ ฮัน เออ ไม่ว่าจะเป็นต่างอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กไลน์ตัวจับมือถือนี่ส่วนสำคัญที่สุดนี่กูไหม กูใจก่อนจ้างครับกูตัวจับ มึงนี่เออ มากูตกจ้างกันเนี่ยไปแร่บ้านเราแก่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 หนังเล่นเควสกันโอ้ คนแก่แก่เออ ข้อความหนึ่งพิมพ์กันจ้ามวัน ฉันรักเธอวันหนึ่งได้ฉันคำแต่ไหนว่าเจ้า ได้ฉันคำตรงไปก่อนนี่เจ้านู้ว่าเราไม่ใจปลาได้ฉันเพื่อว่า ฉันรักเธอนี่พิมพ์จ้ามวัน จ้ามวันมึงคิดเลยเนื่องจากคนแก่แก่งาวกเจ็ดสิบเนี่ยอยู่เล่น มึงเล่นไหมเดี๋ยวโยเควสไล่
เพื่อทันสมัยคนยุคมันต้องมีใช่ไหม อันผมเรียกว่าทุกเสียเบี้ยหลายบาท
ซอย
อยู่ตองจงอีเจ้ามันส่งเควสมาตามแต่สุราษฎร์ ทำไรพี่บ่าว กูนั่งกินข้าวอยู่
แล้วมึงตอบ
พิมพ์ไม่เป็น ตาแต่อ่านได้แต่พิมพ์ไม่ตก
แล้วตำเรือ
เมารถ
อ๋อ
เก้าร้อยกินแล้วจากตองจงไปสุราษฎร์
ไปซอย
ไปบอกว่ากินแล้วแล้วลบ
ห้อง ไอ้ปักไปบอกกู
เพื่อนตั้มไม่ตอบเพื่อเจ้าลาวเรากันนี่ มันเรียกว่าพวกกรุงเทพเควสมาตามแล้วทำไรอยู่กูบอกกับนับเละเบี้ยแล้วในพาวไม่พอขารถ
อ๋อ ขยะจ้างแต่ปนั้นจ้างวอทับ ในโยลอกกันไหนหน่วยเรื่องเบียร์
ลอกกันไหน
เออต้องระมัดและต้องระวัง เตรียมโยนี่เบียร์โจรนี่มันปล้นก็เลยว่าไม่ต้องปล้นถึงตัว
ปล้นเพื่อ
ปล้นคือว่าลอกต่างออนไลน์
ลอกใกล้เปล่า
อ่ะไม่ละ
ไม่ใช่ลอกใกล้เปล่า
ไม่ลอกปล้นดิ สมมุติไปนะ สมมุติว่ามึงโยบานเฉยๆไปดิ จะมีแก๊งมิจฉาชีพโทรมาเลย ตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดีจันโทรจากบริษัทนั้นบริษัทนี้จะได้เงินเท่านั้นคุณจะมีโอกาสชิงรางวัลจะได้ตังค์เท่านี้ได้เบี้ยเท่านี้
มันโตเออแฮมโตมามันปลือโรเบอร์ก้อยก็คือมันกดจุ่มหมดนี่ มันก็ใจมาคำว่ากดจุ่ม ส่วนใหญ่กดมันได้กับเบ็ดไปเนาะ แต่จุ่มจุ่มไม่ไก่ติด จุ่มไม่ติดจุ่มไม่ติดพร้อมอยู่ใต้ก้อนหนูกดสมัคร แต่จุ่มได้มั่งก็หมายความว่ากี่คม บายไร ใจดูกว้าง กดจุ่มเพื่อกดจุ่มคือดมกดเปื่อเปื่อมาตกเบอร์คอยก็มันบอกว่าคุณได้เบี้ยตอนนี้กำลังจะได้เท่านั้นให้คุณไปทำรายการที่ท่านี่วิทยุไม่ละ ทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าทำธุรกรรมแล้วมันจะบอก ให้เรากดตามที่มันบอก พอเราโอนปั๊บเข้าไปเข้าในบัญชีมันจัด เพราะนั้นเราต้องระมัดและต้องระวัง ในปัญหาตรงนี้เออ จริงเตตำปลื้อ ให้เมืองหนุ่มก้าวใจพิษมันคิดว่าไปจุ่มปลา อย่าไปตื้อตื้อไอ้เมืองจำบายดี กว่าป้าเนี่ยไม่บายดีเออ มึงคิดแล้วกูไม่ได้ขาดทุนปล่อยเมืองนั้นซอยกับประตูได้แหละกูคนขึ้นหนังตั้งรถแล้วนะ กูไม่ออกที่ได้เมืองอยู่คนแล้วใจไม่ออกกันคนขึ้นแล้วกูตื้อว่าไม่เต็มอยู่อ้าว มันไม่เต็มไม่ใจรถไม่เต็มละ ตอนมันลงกูต่อไปมันได้เต็มขึ้นมา แรงอยากคนไม่ใครบาย เพราะนั้นที่นี่เรื่องการลอก เราต้องระวังให้ดีมันจะโตมาเราแน่นอนกูโตจริงแล้วกันแล้ว หันเออ ซอยมันโตมาเป็นนั้นเนี่ยว่ากู จะเป็นพูดตอนนี้อันตื้อว่าบัญชีกูนี่ผิดกฎหมายพวกพันกับนักกายาเสพติดบัญชีมึงอันเออพวกพันกับนักกายาเสพติด มันว่าบัญชีคุณจะถูกอายัดถ้าคุณไม่ไปทำรายการที่ทีมตอนนี้ อ่านเออ กูแค่ไปทำทันทีไม่ความว่ากูโอนให้มันเม็ด โอนตังที่ยังในบัญชีไม่โอนเด้อ๋อ แล้วเบียร์อ่ะไม่นักบาทหนึ่งไม่เอาลอกไรกว่า กูติดธนาคารอยู่รู้เต่าด้อยป่านนี้เปลืองกันตายโอ่งแล้วนะโจรนั้น ผมโบครันแสดงว่าจริงตอนนี้ต้องระมัดระวัง ให้เรื่องไม่ไม่มามากมากวังนี้แปลกๆโดยเฉพาะก็เดี๋ยวตู้ระจับมาเราว่าตอนนี้ล้านเราลูกเราตุกจับไปเรียกกาต้อยเลยมันให้เด็กรองอยู่ข้างๆมันว่าต้องเอาเบียร์ไปเจียทำไมเจียไม่ความว่า ต่อไปนี้ พาลูกหลานคุณจะตายเลยปะเนี้ยเพราะนั้นถ้าเราลงเจียวเอาเบียร์ไปง่ายก็แสดงว่าเราเจียง่ายเจียโบลงแน่นอน มึงต้องเชื่อกูนู่นเลยนะเพราะว่าธนาคารชาติเขาอบรมเขาบอกมาแล้วว่าใครที่เรียกกาต้อยใครก็ตามแต่ เราสามารถแจ้งจับได้เพราะเขาผู้นั้นทำความผิดโบที่เรียกกาต้อย ฮะแสดงว่าไปช่วยจับผู้นู้นที่เรียกเรียกกาเต้ผมจะจ้องปีแล้วกว่าป้ารายเป็นรอยจังเต้ป่ายังเรียกอีไตองแล้ว เราไม่ได้เตรียมเรียกทุกวัน ไปแจ้งความที่
ไปแจ้งแล้วมึงมีติดติดร่าง ให้อันเต้ยป่ายางคนเต้ยกันเลย มันต้องระวังตุกติดตั้งในช่วงปัจจุบันนี้ ในช่วงก้องอื่นตองฮะอยากพันนี้เหล่า
กัน แต่ถ้าเราอยากได้ความรู้เพิ่มเติมทำเพื่อเรื่องนอกเหนือจากที่มึงพอรู้มันเลย ก็โทรไปสายด่วนของธนาคารชาติเลยโทรไปเตะสิบสองสิบสามจำได้แล้วไหมสิบสองสิบสามสายด่วนแบงก์ชาติ จำได้แล้วสิบสองสิบสามสายด่วนธนาคารชาติ เออจำได้ไหมเมืองสิบสองสิบสาม จำได้แล้วสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด ที่น้อย เด็กร้าน โอ้ไปตู้ฮะเด็กร้านคำชี้ไม่เหลาแล้วโตไปเลยหรือไม่แต่ว่าเราไม่โตก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เลย เว็บไซต์เลยเออ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หอยถึงแรงเป็นอังกฤษเออเพราะนั้นแน่นอนที่สุดเข้าไปได้เลยหรือว่าถ้าว่าไม่โตไม่เข้าไปที่เว็บไซต์ก็สามารถที่จะไปโดยตรงที่ธนาคารชาติสาขาปากใต้อยู่ที่น้อยตั้งอยู่ที่หาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่เออธนาคารชาติหรือว่าโตไปนี่สะดวกที่สุดเพราะเนื่องจากว่าเขาเปิดทำการจะรับใช้ฐานในเวลาทำการตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง วันเย็นเออแล้วถ้าสมมติเราแล่งครั้งไม่เป็นมีคนเออก็มีคนรับตัวจับแล่งตายกับเราเรียบร้อยเราแล่งอีสานก็ได้แล่งเหนือก็ได้คนแล่งได้หมดอ๋อก็มีพร้อมเออเพราะนั้นต้องระมัดและต้องระวังในเรื่องของภัยทางการเงินอย่าให้ใครมาลอกเราจะได้ในยุคสมัยนี้ต่างเควสต่างไลน์ไล่จริงรู้จักไหมต่างเควสต่างไลน์นะต้องเอ่อต้องระวังให้ดี
ต่างเควสต่างลาย
เออ
หน้าใบว่าต่างลูกรัง
อ่าไม่นะที่น้อยต่างลูกรังเพราะนั้นยุคสมัยนี้ต้องระมัดระวังไว้มากหลังที่เข้ามาจีบเราต่างในเควสเออเด็กเจ้าเจ้านี่ต้องระมัดระวังหลังที่มันลอกย่องเบี้ยแต่ลงเจือแล้วเชื่อง่าย
ลงเจือนี่เชื่อง่าย
เออมันบอกว่ามันโอนมาให้คนจะกี่สิบล้านจะมาให้เราโอนไปมันคนที่เรายังจักจำเส้นเพื่อที่จะทำธุรกรรมเลยโอนรับมาให้อันนี้ลอกแน่นอน
ไม่รู้ของกูไม่มีติดปึ๊ดกว่าป้าเรื่องเคยลอกนี่อย่างแบบจริงหาไม่เลยไม่เลยตำปลื้อแล้วยุคนี้
เพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจมากที่สุดโตไปเลยเตะสิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามใช้ตรงของธนาคารชาติ
เออก็ให้คำปรึกษาได้ทั้งเม็ดนะต้องระมัดระวังตอนนี้เรื่องแชร์ลูกโซ่ก็น่ากลัว
แช่ลูกโซ่มันเพื่อจึงกูจะรู้จัก
รู้จักไหมในเมืองแชร์ลูกโซ่
อ๋อรู้จักแล้วไม่ความว่าแม่เป็นเต้าทีนี้ลูกกันแกล้งเปียเปียแกล้งกระปอใช่ไหมมือห้าร้อยปอเปียห้าลูกเปียหก
ตากับลูกโซ่อร่อยไรนะ ลูกโจ้
งั้นไม่จมไม่เพี้ยนเลยใช่ไหม
ลูกพี่ เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด เหตุถ้าเราโตไปเตะใจด่วนธนาคารชาติจิบจ้องจิบจ้ำนี่ก็เก็บขาปรึกษามาไม่เก็บนี่ก็ไม่คิดขาปรึกษาใดๆทั้งสิ้นในโตไปคุยได้เลยเพราะเขาเป็นห่วงประชาชนกลัวจะตกเป็นเหยื่อ เข้าใจไหม
โตไงกันตกไม้เนื้อปลาเนี่ยมีจับใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นเหยื่อปลาตกเป็นเหยื่อคนฉลาด นี่คือสิ่งสำคัญ ก็มีครูรู้เข้าใจไหมแต่จะบอกเรื่องเงินทองไอ้ไรก็ว่าว่าก็มีครูรู้ จ้อนไหนครูรู้จ้อนในโพรง อ้าว ครูรู้คือครูรู้ครูรู้ไม่ใช่ครูในรู้ ครูรู้คืออะไรคือผู้รู้ก็ให้คำปรึกษาที่ถูกต้องและชัดเจน เข้าใจแล้วใช่
อ่าเข้าใจแล้ว
เออเพราะนั้นแน่นอนที่สุด อันให้กูยืมมาร้อยก่อนใช่ ไม่เอากูกว่าป้าแบงค์ชาติซ่อนแล้วบอกแล้ว ก็บอกแล้วอย่างพี่พรามเต็มโยก ถึงยืมเบี้ยนอกระบบก็ต้องระวัง ให้ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ใช่ไหมก็ไม่เก็บค่าปรึกษาเลยนะไม่เก็บ คนจนเหมือนเราตกลอกดำกันนะจริงนะก็ลอกไปตามประชาลอกได้ละจริง เอาปั๊มลอกให้ติดร่างก็ได้หลังตีโจรมาในเบียร์เราไปเปิดสมุดขึ้นมาสักเล่มแล้วมันเอาเป็นบัญชีมุนโบกายาโบกามนุษย์เลยพวกเนี้ยก็เยอะเลยเจอ
อ๋อนี่ไงเบียร์เราจักเลยจ้องรอยได้เราไปเปิดบัญชีเอาเจอเราไปตั้มว่าเรากายาเอาเจอเราไปตั้มว่าเรา กามนุษย์ปะนั้นเนอะเอออ๋อเที่ยวกับป้าเนี่ยโยเพราะนั้น ก็เดี๋ยวให้เบียร์ก็ต้องพิจารณา
ขนาดนั้นเลย บางทีตุกเป็นเยอะมากมายหลายๆคน ก็ใช้ใจเมือง ผมรับมันก็แล้ว ง่ากว้างไหม
ไม่ปลื้มผมควันเอาแล้ว ได้ยินเม็ดแล้วแต่เดินปูดเดินแรงกันผมโรมันแล้ว
ก็ดี เพราะนั้นเราโตไปได้เลยเตะจิบจ้องจิบซ้ำ แรงตายก็เขามีพนักงานแรงตายถ้าเราพูดภาษาอีสานคนอีสานก็แรงได้เนื้อก็ได้กลางก็ได้ครบ นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะนั้นโตไปเลยจิบจ้องจิบซ้ำธนาคารแบงก์ชาติให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดพี่น้องครับ มาปรึกษาคุยกันพี่น้องนะปันแบ่งสั้นในความรู้ตันผู้ดูผู้ฟัง บัดนี้ที่ผมมานั่งแล้วขยะ ธนาคารแห่งประเทศไทย เอียงข้องใจต่อยิ่งใจแล้วควักความรู้ไว้แด่ผู้ฟัง โอ้แล้วแควนแควนนั่งที่ได้จอม ยายาย